สถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐที่เคยระส่ำระสายก่อนหน้านี้น่าจะเริ่มนิ่งขึ้นภายหลังมีมติขับสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจำนวน 20 คนออกจากพรรคอย่างเป็นทางการเรียกได้ว่าต่างคนต่างไปซึ่งปัจจุบันสสกลุ่มนี้ก็ได้ไปสังกัดพรรคกล้าธรรมเรียบร้อยตามความคาดหมายการขับสสพ้นพรรค 20 คนทำให้พรรคพลังประชารัฐเหลือสส 20 คนเพื่อทำหน้าที่เป็นสสฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชนใครจะไปคิดว่าสสของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะต้องมาทำงานร่วมกับพรรคประชาชนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เกลียดกันยิ่งกว่าอะไรทำให้จากไม่มีลุงไม่มีเรามาเป็นมีเราและมีลุงราวกับโชคชะตาเล่นตลกถึงแม้ทั้งสองพรรคต่างจะประกาศว่าสามารถทำงานร่วมกันได้ในสภาผู้แทนราษฎรภายใต้การนำของพรรคประชาชนแต่ก็เริ่มมีสัญญาณประหลาดๆออกมาจากพรรคพลังประชารัฐที่แสดงให้เห็นว่าการทำงานร่วมกันในระยะยาวอาจไม่ราบรื่นนักเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ส่งบุคคลระดับแกนนำพรรคมาร่วมหารือกับพรรคประชาชนในวงดินเนอร์ริมน้ำเจ้าพระยาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่เพียงการมอบหมายให้บุคคลระดับสสเข้าร่วมเท่านั้น ท่าทีที่แสดงออกมาของพรรคพลังประชารัฐในฐานะฝ่ายค้านแตกต่างกับเมื่อครั้งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างสิ้นเชิงเพราะในเวลานั้นเมื่อใดที่มีการหารือเพื่อปรับจูนทำให้ความเข้าใจในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐที่จะมอบหมายให้แกนนำของพรรคร่วมวงด้วยแทบทั้งสิ้นแม้ว่าพลเอกประวิตรจะไม่ได้เดินทางไปด้วยตัวเองก็ตามแต่พอพรรคพลังประชารัฐที่วันนี้ไม่เหลือคราบของความเป็นพรรคการเมืองใหญ่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเหลือแค่เพียงตำแหน่งพรรคร่วมฝ่ายค้านบรรดาขุนพลของพรรคนี้ต่างแทบจะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเท่าใดนักถึงจะมีท่าทีขึงขังในเรื่องการเรียกร้องให้ยกเลิก MOU 2544 ออกมาบ้างแต่นั่นก็เป็นการดำเนินการทางการเมืองแบบเสียไม่ได้เพราะพรรคพลังประชารัฐเองไม่ต้องการตกรถไฟขบวนนี้เท่านั้นดังนั้นหากจะเรียกว่าพลังประชารัฐกำลังเข้าเกียร์ว่างอย่างมีนัยสำคัญซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อการทำงานในภาพรวมของฝ่ายค้านในระยะยาวโดยเฉพาะศึกใหญ่ในวันข้างหน้าอย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจความไม่เป็นปึกแผ่นของพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นสถานการณ์ที่พรรคประชาชนเมื่อครั้งเป็นพรรคอนาคตใหม่เคยเผชิญมาก่อนซึ่งเวลานั้นเจอการเล่นแง่ของพรรคเพื่อไทยหนึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้านจนทำให้พรรคอนาคตใหม่ไม่อาจอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรในประเด็นสำคัญตามที่คาดหวังได้ มาครั้งนี้ก็เช่นกันแม้แต่ละฝ่ายจะออกปากทำงานร่วมกันได้โดยไร้ปัญหาแต่ในความเป็นจริงแล้วพรรคประชาชนเองก็มองสถานะของพรรคพลังประชารัฐในเวลานี้ว่าเป็นฝ่ายค้านอย่างไม่เต็มใจ ตรงกันข้ามกลับรอเวลาเพื่อรอวันไปร่วมรัฐบาลอีกครั้งด้วยซ้ำขณะเดียวกันพอกลับมามองขุมกำลังของพรรคพลังประชารัฐที่มีอยู่ในเวลานี้หากจะบอกว่าไร้น้ำยาในการจะหาข้อมูลมาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่กล่าวเกินจริงไปมากนักเนื่องจากหลายคนก็ล้วนแต่มีมีดปักหลังกันอยู่ไม่น้อยซึ่งสามารถแทงตัดขั้วหัวใจได้ทุกเวลาเท่ากับว่าพรรคพลังประชารัฐเองก็ไม่อาจออกอาวุธได้อย่างเต็มที่พรรคพลังประชารัฐเองส่วนหนึ่งยังวาดฝันถึงการกลับไปเข้าร่วมเป็นรัฐบาลในช่วงอายุที่เหลืออยู่ของสภาสถานการณ์แบบนี้หลายฝ่ายอาจมองว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะทักษิณชินวัตรกับพลเอกประวิตรต่างเป็นขมิ้นกับปูนแต่ในมุมหนึ่งถ้ามองไปยังสถานการณ์ภายในของพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างที่ทุกคนคิดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นแต่รวมไปถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติภายหลังพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะไม่ค่อยสนใจสัญญาณจากพรรคเพื่อไทยมากนักหากพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจตะเพิดพรรครวมไทยสร้างชาติออกจากรัฐบาลก็จำเป็นต้องหาอะไรสำรองไว้ก่อนซึ่งคงไม่มีอะไรมือสองที่ไหนจะเหมาะไปกว่าพรรคพลังประชารัฐที่เหลืออยู่ในเวลานี้อย่าคิดว่าสสของลุงป้อมจะยึดมั่นในอุดมการณ์เพราะการทำงานในทางการเมืองนั้นการเป็นฝ่ายรัฐบาลย่อมดีกว่าเป็นฝ่ายค้านหลายเท่าตัวมิเช่นนั้นพรรคประชาธิปัตย์คงไม่ยอมวางหลักการเอาไว้หลังที่ทำการพรรคเพื่อไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยดังนั้นบทบาทการเป็นฝ่ายค้านของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้อาจเป็นเพียงการเล่นหลายหน้าเพื่อรอวันเข้าร่วมรัฐบาลเท่านั้น